ทำไมจะพูดภาษาอังกฤษทีไร แล้วเขาก็มาหาว่าหนูกระแดะหนูดัดจริต จนทำให้หนูไม่อยากจะพูดภาษาอังกฤษอีกต่อไป สรุปหนูกระแดะหรือหนูดัดจริตจริงๆหรือเปล่าคะ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
ไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องทำยังไงวันนี้เนี่ยนะครับหนึ่งประเด็นเลยที่ผมว่าผมเจอกันบ่อยนะครับก็คือพี่น้องชาวไทยหลายท่านนะครับไม่อยากจะพูดภาษาอังกฤษหรือไม่กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษกันแล้วเพราะว่าเคยไปเจอหลายๆคนมาว่าคอรหามาด่ามาดุมาตักเตือนว่า กระแดะดัดจริตชาวดัตช์หรือเปล่าคะดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากจะมาเคลียร์ประเด็นนี้ในมุมมองของผมมีข้อคิดและข้อมูลต่างๆที่จะมานำเสนอเพื่อคุณจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างกันมากขึ้นนั่นเองครับ ตอนสมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับก่อนอื่นผมชื่อคริสโตเฟอร์ไรท์ชื่อฝรั่งแต่แม่เป็นคนไทยเกิดโตเมืองไทยอยู่เมืองไทยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับพ่อแม่ผมบอกเสมอนะครับว่า speak English act English speak Thai act Thai ก็คืออะไรครับชีวิตของการเป็นลูกครึ่งอย่างผมคือพูดภาษาอังกฤษก็ต้องทำตัวเป็นคนอังกฤษกับชาวโลกที่พูดภาษาอังกฤษกับเวลาจะพูดภาษาไทยก็ต้องทำตัวเป็นคนไทยกับกลุ่มคนหรือสังคมไทยให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการ ออกเสียงศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับผมให้ถูกสำเนียงและถูกหูของผู้ฟังนั่นเองครับตอนเด็กผมไม่รู้แถมอาจจะดื้ออีกต่างหากเนี่ยนะครับผมก็ไม่เชื่อแม่ผมครับไปที่ร้าน Dairy Queen เนี่ยนะครับแล้วก็พนักงานก็ถามรับอะไรคะน้องผมก็บอกไปเลยครับผมขอ Oreo Blizzard ครับพนักงานก็อะไรนะคะขอ Oreo Blizzard นะครับแล้วเขาก็เหมือนกับ Blizzard แม่ผมก็เดินมาดุบอกแล้วไงคุยกับคนไทยก็สำเนียงไทยสิตอนนั้นผมก็อยากจะสำเนียงไทยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็ถามต้องทำยังไงล่ะแม่แม่ก็บอกฟังแล้วก็พูดตาม น้องลูกพี่จะเอา Oreo Blizzard What the โอ้โหนะครับจาก Oreo Blizzard ต้องเป็น Oreo Blizzard นั่นเองครับแท็กซี่ไทยนะครับผมจำได้เลยตอนเด็กนะครับผมเรียกแท็กซี่แล้วแม่ผมอยากให้ผมฝึกภาษาไทยก็บอกไปสิลูกไปบอกเขาว่าเราจะไปไหนอะแท็กซี่บอกไปไหนน้องผมก็บอกเลยครับไปโรงแรม Oriental ครับอะไรนะไป Oriental Hotel ครับคืออะไรวะ โรงแรม Oriental ครับผม Oriental คืออะไรวะแม่ผมก็บอก บอกกี่ครั้งแล้วไงคุยกับคนไทยต้องใส่สำเนียงไทยสิต้องใส่อะไรล่ะแม่โอเรนเตนไงโอเรนเตนผมก็แอบเถียงกับแม่ผมนะครับว่าโอเรนเตนโอริโอบิสซาดมันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้องนะแม่ผมพูดคำเดียวผมจบเลยครับแม่ผมบอกไม่ถูกต้องเพื่อใครโอ้ อยู่เมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามสำนวนฝรั่งก็คือ when in Rome do as the Romans do นั่นเองครับเรื่องหนึ่งตัวอย่างนะครับผมจำได้เลยนะครับคือเด็กในซอยครับเด็กในซอยบ้านผมเนี่ยนะครับมาถามผมเนี่ยนะครับสมัยเด็กๆไอ้คิดแม่มึงขับรถอะไรวะผมก็บอกแม่กูขับรถ Toyota Corolla Altis เด็กในซอยเนี่ยนะครับ วางลูกฟุตบอลแล้วก็เหมือนแบบ Toyota Corolla Altis แล้วก็ถามผมนะครับรถพ่อไงฮะ Toyota Corolla Altis เนี่ยฟังไม่ออกเข้าใจไหมแล้วเด็กไทยในซอยก็เริ่มจะหมั่นไส้ผมนะครับแล้วก็หาว่าผมดัดจริต ผมคิดในใจอะไรวะก็กูก็ออกเสียงถูกนี่ก็ Toyota Corolla Altis ผมก็ไปถามแม่มันออกเสียงยังไงล่ะแม่แม่ก็บอก Toyota Corolla Altis ผมบอกเฮ้ยอันติดได้ไงแม่อันติดมันแปลว่าอันน้อยๆนะแล้วมันมีตัว L ก็ต้อง Al แล้วตัว S ก็ต้อง Altis อีกแม่คนไทยก็ออกเสียง Toyota Corolla Altis เราก็ต้องอะไรล่ะอยู่เมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามแล้วแม่ผมก็เลยบอกเลยครับว่าถ้าลูกอยากจะเป็นเด็กสองภาษาเราจะต้องมีสองสำเนียงนั่นก็คือภาษาอังกฤษแบบสำเนียงไทยและภาษาอังกฤษแบบสำเนียงตะวันตกนั่นเองครับแล้วตอนเด็กเนี่ยนะครับผมก็ยังไม่เข้าใจหรืออาจจะยังไม่ได้เชื่ออย่างเต็มที่แต่พอผมอยู่ไปเรื่อยๆผมรู้เลยครับว่ามันสำคัญมากๆและยิ่งในยุคนี้นะครับก็สำคัญพอๆกันเพราะอะไรพ่อผมพูดเสมอนะครับจะเป็นนักสื่อสารที่ดีเราจะต้องเป็นนักสื่อสารแบบ A B C D E F G H ไม่ใช่ A B C อย่างนั้นนะครับแต่ A B C ย่อมาจาก A คือ audience based คือจะสื่อสารให้ใครต้องดูผู้ฟัง B คือ benefit based ก็คือเราจะมอบผลประโยชน์ให้กับผู้ฟังได้มากแค่ไหนและ C คือ clear communication based ก็คือพูดง่ายครับก็คืออะไร audience benefit clear communication นั่นเองครับสื่อสารให้ชัดเจนเพื่อผู้ฟังกลุ่มนี้ได้รับผลประโยชน์จากเรามากที่สุดเพื่อนผมเนี่ยนะครับเป็นลูกครึ่งนะฮะญี่ปุ่นอเมริกันเขาบอกแล้วครับว่าคุยกับคนญี่ปุ่นก็ต้องสำเนียงหนึ่งอเมริกันหรืออังกฤษก็ต้องสำเนียงหนึ่งแล้วก็คุยกับคนไทยก็ต้องสำเนียงหนึ่งผมถามอย่างเช่นขอตัวอย่างได้ไหมเขาบอกนี่ไงจะไปกินแม็กใช่ไหมถ้าคนไทยก็ต้องแมคโดนัลล์โอ้โห เหม็นเชียถ้าเป็นคนฝรั่งนะครับ McDonald's McDonald's ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมาคุโดโนโดนะฮะจะไปได้ไหมครับจะไปญี่ปุ่นI want to go to McDonald's ญี่ปุ่นก็そうですねあの McDonald's หรือเนี่ยนะครับถ้าจะไปคุยกับคนไทยได้ไหม พี่ครับผมไม่ทราบว่าร้านมัคโดโนโดอยู่ที่ไหนครับมันมัคโดโนโดอะไรอะไรโดโดนะน้องๆอะไรวะหรืออย่างเช่นรถตู้คันนี้เนี่ยนะครับต้องเป็น Toyota Alphard นะฮะถ้าเป็นคนไทยต้อง Alphard ถูกต้องไหมแต่ในภาษาอังกฤษมันเป็น PH ครับก็ต้องออกเสียง Toyota Alphard นั่นเองครับถูกต้องแล้วครับเพราะ L แล้วก็ Ford PH ต้องเป็น F มีฝรั่งที่ไหนครับเขาออกเสียง telephone take a photo graphic เห็นไหมฮะ graphic telephone photo เห็นไหม PH สามารถจะเป็นเสียง F นั่นเองครับ แต่ถ้าอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาบอกแล้วครับต้องเป็น Toyota Alphard นั่นเองครับคนไทย Alphard ฝรั่ง Alphard คนญี่ปุ่น Alphard เห็นไหมครับแล้วชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเพื่อนผมก็บอกแล้วครับว่าสำคัญมากๆแต่ในยุคนี้เนี่ยนะครับพี่น้องชาวไทยจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับยังมีความเชื่อผมรู้เพราะผมสอนเยอะมาก มีความเชื่อว่าถ้าจะคุยกับคนไทยก็ต้องใส่สำเนียงภาษาอังกฤษสิครับเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษที่ถูกต้อง มันจะมีปัญหาอยู่ 2 ปัญหาครับ 1 คือชาวไทยอาจจะไม่เข้าใจและไม่ประทับใจ และอาจจะเป็นต้นกำเนิดที่เขาว่าคุณดัดจริตหรือกระแดะกับ2เนี่ยนะครับคือถ้าคุณยืนยันว่าคุณจะออกเสียงภาษาอังกฤษแบบ correct pronunciation หรือแบบ international accent ใส่คนไทยอย่างเช่น เฮ้ยทำไมเธอไม่เข้ามากด like ใน Facebook ฉันบ้างเลยนะ หรือถ้าว่างๆก็เข้ามา comment กันบ้างก็ได้นะ อะไรเงี้ย comment like Facebook นี่อยากจะบอกว่าในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันมี error ด้วยนะคอมพิวเตอร์มี error ด้วย ผมจะบอกเลยนะครับว่าสำหรับพี่น้องชาวไทยแล้วเนี่ยนะครับจำนวนเยอะในยุคนี้ก็ไม่ได้ถูกปากหรือถูกจริตหรือเข้าใจภาษาแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับ ถ้าคนรุ่นใหม่ก็คิดว่าแต่ฉันก็ยังจะออกเสียง error ฉันจะไม่ออกเสียงหรอก error error มันสำเนียงไทยต้อง error ใช่ไหมต้อง error แต่อยากจะบอกเลยนะครับว่าคุยกับคนไทยก็ error เถอะคุณเองก็จะเป็นไงฮะ จะย้อนแย้งภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรครับ shoot yourself in the foot ปังโอ้ เพราะคุณคิดว่าฉันจะออกเสียงภาษาอังกฤษที่ถูกต้องในการพูดภาษาอังกฤษต่อให้เป็นคนไทยฟังฉันก็จะต้องออกเสียง correct pronunciation แต่ปัญหาคือคุณเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษา คุณก็จะมีโอกาสที่จะออกเสียงผิดเยอะ และผมเห็นมาเยอะแล้วครับที่แบบออกเสียงคำนี้ถูก โอเคได้ แต่ชาวไทยที่ฟังก็อาจจะไม่เข้าใจและไม่ประทับใจ แล้วบางคำก็ไม่ถูกไง แล้วมันจะมาย้อนแย้งโอ้โหไหนบอกจะออกเสียงถูกแค่นี้ก็ผิดตั้งหลายคำ คุณเนี่ยนะครับจะโดนย้อนศรเข้ามาในตัวเองถีกหน้ากันหน้าแหกกันกลางงานกันแบบนี้ ดังนั้นอยากจะบอกเลยนะครับว่าเชื่อผมนะครับ ผมมีประสบการณ์จริงเรื่องนี้ แล้วผมก็เป็นครูสอนเรื่องนี้ ผมพูดเสมอว่าอยากจะสำเนียงดีเนี่ยมันไม่ใช่การกระแดะและดัดจริต like hello yeah hi good morning good morning it's very boring it's very boring very boring ไม่ต้องขนาดนั้นได้ไหม ในชีวิตจริงเนี่ยนะครับฝรั่งเขาไม่ได้พูดกันถึงขนาด it's very boring it's error นะครับเขาพูดกันธรรมดา ดังนั้นการที่เราใส่พลังงานเวอร์จนเกินไปนั่นนะครับ อาจจะทำให้ชาวโลกเขาอาจจะมอง โอเค why is she talking like that ทำไมเธอถึงพูดขนาดนั้น หรือฝรั่งจะเหมือนแบบ I don't understand what you are saying ก็ได้นะครับ เพราะสำเนียงคุณอาจจะล้นจนชาวโลกก็ยังไม่เข้าใจ ดังนั้นอยากสำเนียงดีผมบอกคุณแค่นี้นะครับว่ามันง่ายมาก 3S แล้วกันนะครับ sound อยากมีสำเนียงดีเนี่ยนะครับก็คือ copy the sound เช่นอะไรครับ เช่นถ้าเป็นขนมหวานนะครับ D E S S E R T ก็ต้อง dessert สระอีใช่ไหม d ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นทะเลทรายต้องสระเอะก็คือ de ใช่ไหมฮะ desert แต่คุณต้องออกเสียงให้ถูกเสียงพยางค์และเสียงตัวอักษรต่างๆเนี่ยนะครับให้ถูกต้อง เช่น I come by bus พูดมาทางตูดอันนั้นครีนะครับ ตัว S ก็ต้องเป็น bus ไหม ตัว S ต้องเป็น bus ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ออกเสียงตัวอักษรให้ถูกนะครับบริษัทส่งของเนี่ยนะครับ carry K E R R Y ต้องสระเอะ carry เห็นไหมแต่ฝรั่งก็งงนะครับ ชาวไทยนะครับส่งของไปหาฝรั่งที่เป็นลูกค้า I send you the product with a curry ฝรั่งก็บอก I ไม่ได้สั่งแกงกะหรี่นะ I ต้องการแค่สินค้า เพราะอะไรครับ ชาวไทยออกเสียง curry ซะอย่างนั้น ทั้งๆที่มันเป็นตัว e ต้องเป็นสระเอะต้องเป็น carry แต่เป็น curry เห็นไหมฮะ ต่อไป S ที่ 2 คือต้องมี stress ที่ถูกต้องครับ ศัพท์ภาษาอังกฤษเมื่อไหร่ที่มี 2 พยางค์ขึ้นไป มันจะมีพยางค์หนึ่งที่มันจะเน้นเสียงครับ เช่น ถ้าเป็นขนมหวานต้องเป็น dessert แล้วก็ถ้าทะเลทรายต้องเป็น in the desert เห็นไหม dessert กับ desert so สุดท้ายนะครับ S ที่ 3 คือใส่ self style ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ copy sound correct และ stress correct แล้วเนี่ยนะครับ คุณจะใส่ self style คือคุณต้องมีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่ใช่ไป copy แบบของปลอมของชาวบ้านของคนอื่น โอเค จะมี reference อังกฤษ จะมี reference อเมริกาไม่ว่า แต่ไม่ใช่ไปใส่จนไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลยนะครับ มันไม่ได้เพราะคุณอาจจะออกเสียงเป็นคำๆได้ แต่ถ้าคุณจะออกเสียงเป็นประโยคยาวๆ ผมเห็นมาเยอะแล้วครับ หลายคนใส่สำเนียงชาวดัชคือแบบใส่เสียงแรงมากในคำๆแต่พอพูดเป็นประโยค โอ้โห ถ้าพูดอย่างนั้นนะครับสามประโยคก็เหนื่อยแล้วนะครับ แล้วไม่เป็นธรรมชาติ ดังนั้นนะครับจะบอกว่าออกเสียงให้ถูกไม่ยาก คือฟังเสียงฝรั่งแล้ว copy เสียงเขาที่ sound and stress และใส่ self style ใส่สไตล์ของตัวเอง ถ้าคุณใส่สำเนียงที่ถูก เวลาคุณกำลังคุยกับชาวโลก แล้วคุณโดนชาวไทยด่าว่ากระแดะและดัดจริต อันนี้แหละครับ คุณไม่ใช่ปัญหาแล้ว ปัญหาคือไอ้คนที่มันมาว่าคุณนะครับ เฮ้ย
คุยกับชาวโลก มึงให้กูคุยสำเนียงไทยเหรอสำเนียงไทยเขาจะเข้าใจไหมไอ้บ้า
นี่น่าจะเป็นข้อคิดดีๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่จะมีกำลังใจที่จะไปพูดภาษาอังกฤษกันต่อไปดังนั้น ถ้าเขามาว่าคุณว่ากระแดะระดัดจริตก็มีอยู่2อย่างครับ คุณอาจจะกระแดะระดัดจริตจริง ๆ ก็ได้ หรือคุณอาจจะไม่ได้กระแดะดัดจริต เพราะคุณกำลังพยายามพูดภาษาอังกฤษที่ถูกต้องให้กับชาวโลกฟังนั่นเองครับอย่าลืมนะครับจะพูดอะไรกับใคร อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง คิดถึงผู้ฟังด้วยครับว่าผู้ฟังเป็นใครเขาต้องการอะไรจากเรา แล้วเราจะสื่อสารให้เขาได้อย่างชัดเจนได้อย่างไร A B C Audience Benefit Clear Communication ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.